นายแชม มุ่งดี เกิดเมื่อวันที่ ห้า เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ปัจจุบันอายุ ห้าสิบแปด ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตำบลชุมแสง อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ คู่สมรสคือ นางศรีไพรมุ่งดี มีบุตรธิดารวมสองคน ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด จากโรงเรียนบ้านผาง อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ ระดับอนุปริญญา หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จากวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์ ระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา จากสถาบันราชภัฏสุรินทร์ ระดับปริญญาโท คณะศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด บรรจุรับราชการในตำแหน่ง ครูสองระดับสอง ณ โรงเรียนบึงบูร อำเภอบึงบูร จังหวัดศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ดำรงตำแหน่ง ผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนช้างบุญวิทยา อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนช้างบุญวิทยา อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบึง อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าสว่างวิทยา อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบุแกลงวิทยาคม อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนสนมวิทยาคาร อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ยี่สิบสี่ ปี อายุราชการณปัจจุบันรวม สามสิบเจ็ด ปี นายแชม มุ่งดี เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำงานมายาวนาน ในหลากหลายรูปแบบ ทั้งในสายผู้สอน สายผู้บริหารสถานศึกษา ทั้งระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษา เคยได้รับแต่งตั้งเป็นคณะทำงาน ทั้งในระดับท้องถิ่น ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด และระดับชาติ ส่งผลให้ได้รับรางวัลมากมายอาทิเช่น พัฒนาสถานศึกษา จนได้รับรางวัลพระราชทาน ในโครงการคัดเลือกนักเรียนนักศึกษา และสถานศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลผู้บริหารดีเด่น ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านการส่งเสริมสนับสนุนครูพัฒนาตนเอง ด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ผ่านการเปิดชั้นเรียน เป็นคณะทีมวิจัยเรื่อง ข้อเสนอเชิงนโยบายการจัดการศึกษา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลทรงคุณค่า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเบก อวอร์ด เหรียญทองระดับชาติ โรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านวิชาการ ประเภทสถานศึกษา ได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียงที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ รางวัลโรงเรียนมาตรฐานสากลระดับ โอเบก คิว เอ รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานรุ่นสี่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ด้านนวัตกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน ระดับจังหวัดสุรินทร์ รางวัลโรงเรียนปลอดขยะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลเหรียญทอง ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง ด้านโรงเรียนส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตามโครงการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ โรงเรียนสวย น่าอยู่ และสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลการดำเนินงาน ด้านการปรับปรุงภูมิทัศน์ โรงเรียนสนมวิทยาคาร ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนสาม เปลี่ยนหลังคา และปรับปรุงซ่อมแซมระบบไฟฟ้า ปรับปรุงม้านั่งโรงอาหาร ปรับปรุงโรงอาหารห้องจำหน่ายอาหาร ปรับปรุงรั้วหน้าโรงเรียน กั้นตาข่ายป้องกันนกอาคารโดมหน้าเสาธง จัดทำม้านั่งสำหรับอ่านหนังสือ ปรับปรุงทาสีหอประชุม และควบคุมกำกับงานก่อสร้าง อาคารเรียนแบบ สามสองสี่ ล ทับห้าห้า ก